สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade Channel นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ ขนมที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็จะต้องใช้นี่ค่ะ ขนมปังแผ่นนะคะ วันนี้เลือกใช้ขนมปังแผ่นแบบสไลด์บางมาทำขนมปังหน้าเนยหนึบนั่นเองนะคะ ความบางของเขาเนี่ยก็จะบางเท่านี้แค่นั้นเองนะคะ เนี่ยดูสิ ประมาณ 5 มิลนะคะ ประมาณนี้ เรามาหั่นครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็พอเราหั่นครึ่งได้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเราก็จะนำเขาไปผึ่งลมนะคะ ให้แห้งนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณคืนหนึ่งค่ะ สำหรับในส่วนแรกที่เราจะเตรียมนะคะ คือเราจะร่อนแป้งอเนกประสงค์นะคะ นมผงค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ร่อนรวมกันเอาไว้ก่อนเลย ใส่เนยสดลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตีให้กระจายตัวนะคะ เป็นเนื้อครีมค่ะ ตอนนี้เราจะปาดอ่างสักหน่อยนะคะ เขาจะได้ไม่ติดอยู่ที่ขอบอ่างนะคะ ส่วนผสมจะได้เข้ากันดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลป่นลงไปค่ะ กันน้ำตาลฟุ้งนะคะ เราก็จะคนผสมเขาสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเปิดเครื่อง พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งตามลงไปเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คนผสมสักเล็กน้อยก่อนที่จะเปิดเครื่องต่อ เครื่องเริ่มจากสปีดต่ำๆก่อนนะคะ พอส่วนผสมผงน้ำตาลนะคะ เริ่มหายไปแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใช้สปีดสูงเลยค่ะ ใช้เวลาในตอนนี้นะคะ ประมาณ 3 นาทีค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมขึ้นฟูขาวเลยนะคะ เหมือนเป็นบัตเตอร์ครีมเลยนะคะ เราก็จะปาดโถสักหน่อยหนึ่งนะคะ พอเราปัดโถแล้วแบบนี้นะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปผสมนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ พอไข่กับกลิ่นวานิลาที่เราใส่ลงไปเริ่มเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้เราจะใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ใช้สปีดประมาณกลางๆค่ะ ปัดอ่างก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ส่วนผสมแป้งลงไป เปิดสปีดต่ำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเอาส่วนผสมในโถตีนี้นะคะ ใส่ไว้ในถุงบีบ แล้วก็เตรียมบีบลงบนหน้าขนมปัง แล้วก็จะนำเข้าอบกันเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนของการบีบใส่ขนมปังกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราเตรียมเอาไว้นะคะ อยู่ในถุงบีบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ หัวบีบเราจะใช้แบบแบนแบบนี้นะคะ หรือสำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราก็ใช้ ไม้พายนะคะ แล้วก็ปาดลงบนขนมปังไปเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือสะดวกแล้วก็ไม่เลอะเทอะเท่าไหร่นะคะ อย่างนี้ก็สะดวกดี เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการก็คือ บีบลงไปเลย ให้เต็มแผ่นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำเข้าอบกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมปังกรอบเนยหนึบของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมนี่มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนี่นะคะ มาดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ทำง่ายมากๆค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะสำหรับเมนูขนมปังกรอบเนยหนึบในวันนี้นะคะ วันนี้แอนก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้ากับ AnnMade ที่นี่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ